แล้วเราก็เริ่มด้วยวงกลมและด้านล่างเหมือนเดิม มีหู ผ้าคลุม มือ เท้า ต่อมาเป็นผมเริ่มจากตรงกลาง แล้วก็มีอันที่สองอันที่สาม มีเล็กมีใหญ่บ้าง แล้วก็ด้านซ้ายแบบนี้เลย วาดตามเลยนะ แล้วก็ผมตรงกลาง แล้วก็ลากลงมา ทีนี้ก็ลากลงมาเหมือนขั้นบันไดจนถึงท้ายทอย ข้างซ้ายก็เหมือนกัน เราก็จะได้ผมของเซนอิสึลบส่วนเกินออกด้วยนะ นี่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 ลบแบบนี้เลย แล้วก็วาดเส้นที่มันหายไป อืม จากนั้นเส้นใหญ่เราก็เติมเส้นเล็กลงไปแบบนี้ ก็จะได้ detail ของผมมากยิ่งขึ้น อ่า เห็นไหมสวยขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ น้องๆ ใครละเอียดก็วาดให้ละเอียดกว่าพี่นะ พี่วาดเร็วๆ เนี่ยมีปกและมีกระดุม เข็มขัดและลายของเสื้อของเซนอิสึก็จะเป็นสามเหลี่ยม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 แบบนี้ ต่อด้วยคิ้วที่กังวลตลอดเวลาของเซนอิสึ อ่า ตามด้วยตาที่ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ แบบนี้เลย อืม ปากก็ขี้กลัวเหลือเกิน ใครอยากมีน้ำตาก็วาดเพิ่มเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วกับเซนอิสึของพวกเรา ใครวาดเสร็จแล้วอวดพี่ด้วยนะ กดหัวใจด้วยจ้า ขอบคุณจ้า